วิลเลียม amulet เหรอ นั่นมันของชัย ใช่ ดูนี่สิ เทสลี
Let the darkness take control.
โอเคครับพบกับผมซอสในตอนนี้อยู่กับเกม Pokemon Rejuvenation นะครับ เอาละ ต่อจากรอบที่แล้วกันดีกว่า ไปกันต่อ โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันเยอะเกิน แล้วก็เก็บเลเวลได้แล้ว เพิ่งนึกออก ตัวเองเก็บเลเวลไปเยอะอยู่ กว่าจะเก็บเวลแต่ทีก็ลำบากเหลือเกิน เก็บเลเวลแต่ อุ้ย shiny อีกแล้ว เจอ shiny 3-4 ตัวแล้วนะ ก็เสียดาย ถ้าเกิดมี บอลนี่สงสัยเก็บไปนานแล้ว เจอร่าง shiny บ่อยเกินนะเราเนี่ย ตอนที่ไม่ได้อัดก็เจอไอ้ อะไรนะ ไฟเบ้ร่าง shiny โอ้โหโคตรสวย วอลล็อก เฟรมบอส ฮิตเวฟไป โอ้โห โปเกมอนเอง pokemon มันก็เยอะเกิน ไป เราไปกันดีกว่า เรามาทางถูกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห starter ตัวนี้ โอเค ว่าแต่มันไปทางไหนเนี่ย อะ อะไรวะ เอาล่ะนะ เราว่ามันต้องมี มันเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดมียา เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ repel ถ้าเกิดมี repel ก็จะดีมากเลย อ้าว อีกแล้วเหรอ คราวนี้ไม่ใจใช้นี้ โอเค ไปกันต่อ เป็นพืชที่ไม่ใช่พืช Heat Wave ได้ EXP มาหน่อยก็ยังดี เอ๊ะ ตรงนี้มันคือ ว่าแต่ตรงนี้มันมีอะไรนะ อ้าว เอ๊ะ ถ้างั้นตรงนี้มันคืออะไรกัน ถ้าตรงนั้นมันคือทางออก แล้ว ไอ้ด้านซ้ายมือตรงเนี้ย ถ้าเกิดจำไม่ผิด ด้านซ้ายมือมันเป็นทาง แล้วทางนี้มันคืออะไรกัน โอ้โห เจอ starter หลายตัวมากเลย มันทำให้เราอยากจับมาก เอ๊ะ อันนี้อะไร เดี๋ยวคงได้มามั้งเนี่ย ไปไปไป ลูคาริโอ แน่ ไปกันต่อ ก็มาทางถูกปะเนี่ย อ้าวนี่มันผิดนี่หว่า ไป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  แม่ โอเค ไหนดูหน่อยสิ สรุปแล้วไม่ได้อะไรอะ เจอแต่ pokemon นี่ ดูไคโอไป นี่มาขอร้อง ละเทสลาบอกเทเรียบอกว่า ดูสิ่งรอบๆซะ นี่แหละ ช่วงเวลาที่ยาวนาน มันช่าง มีอะไรอยู่สอง I told you you be disappointed. I am very sorry. ฉันขอโทษนะ ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่ จะกลับมาแต่ก็ ไม่อะไม่ มัน เราจะไปที่ไหนกันต่อล่ะ เราจะไปหาที่นอน งั้นก็ไปที่บ้าน มันจะมีอยู่บ้านหนึ่งอะ บ้านเหรอ ก่อนจะไปบ้านขอดูตรงนี้หน่อยละกัน ว่ามันคืออะไรกันแน่ What? นี่มัน ชัดเจน นั่นไง ชัวร์ ซอสแดน จู่ๆก็เจออะไรไม่รู้นี่ ซอสแดน โดนสปาร์กด้วย อุ้ยแรงเอ้ย โบลัส วันเทิร์นคิวครับ โบลัส สองรอบไปดิ ไม่ตายก็โดนสองรอบ ไหนดูหน่อย โอ้โห ไฟฟ้าอีกแล้ว โอ้โห เอาไป มันยังจะนี่ได้นะ แฟชั่นแจ๊บ 32 อิโมก้า แฟชั่นแจ๊บ เรียบร้อย ไม่รู้มันทำอะไรเลย แต่เราจะเอา pokemon สติเบล อันนั้นน่าจะเป็นทางออก แล้วทางนี้ เอโต เหมือนตรงนี้เป็นเนื้อเรื่องด้วยเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องป่ะนี่ ถ้างั้นเราก็ไปตรงนั้นก่อนแล้วกัน ไหนดูหน่อยซิอ๋อ ตรงนี้มันมีอะไรกันนะ โอ้โห เทสเซีย สงสัย เจอบูสเตอร์ด้วยฮะ เซิร์ฟ เราไม่รู้ว่าเราไปต้องไปทางไหนนะเนี่ย แม่ ตรงแถวนี้มันมีอะไรกันนะ ก็มีอยู่สองทางด้วย ทางน่าจะเยอะน่าดูน่า ทางเยอะแยะมากเลย โอ้โห เทสเซีย เฮ้ยบอลตรงนี้ฮะ อะไรนี่ ไปเซิร์ฟ ไป แหม่ โอ้โห อัพเลเวลรัวๆครับ ไป เฮก ฮิตเวฟ อยากใช้ท่านี้ด้วย เอา 100% อยู่นี่ดีนะ โอกาสติดเบิร์น แต่ทำ damage ได้2ตัว เอานี้ออกก่อนนะครับ มูมูมิว โอ้โห ของดี โปเกบอล เอ้ pokemon ของมันเยอะอยู่นะ ทางไปเยอะจังนะ ทางไปโคตรเยอะเลย ไหนดูหน่อยสิ ทางนี้มีอะไรอ่ะ วิธีแห่งเดินทางสายตรง เราตรงไปเรื่อยๆ นี้อย่าเพิ่งไป พอดีมั้งเนี่ย Area 8 เอ้ย Area 8 ซอสแดนก่อนแล้วกันถ้างั้น เอ้ย Area 8 ตายซะ โอเค ดีมากดีวันนี้ ไปกันต่อ ทางนี้มันไปไหนได้นะ ทางนี้น่าจะไปไหนได้สักที่อ่ะ รีวันนี่โอ้ไม่มีพืชอ่ะ เป็นธาตุพืชที่มีพืช Area 8โอ้โห ปิงปิงด้วย อีกรอบ Turn time เฮ้ย บอล ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย จูบิลิส มันต้องทำอะไรได้แน่เลย เดี๋ยวมาก่อนนะ ดูหน่อยซิว่า ตรงไหนมันไปไหนได้บ้าง มีตัวดีเยอะจังนะเราเนี่ย แน่ ไม่เสียดายจริงๆที่มา เราต้องดูเรื่อยๆว่ามี pokemon ด้านไหนบ้าง แต่ที่แน่ลูไคโอกับ อีกตัวหนึ่งต้องอยู่ต่อนะ รีวนี่ได้อยู่ต่อแบบถาวร เพราะนั่นคือตัวโปรดเราไงล่ะ ไหนดูหน่อยสิ โอ้ลูไคโอ ไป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  เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ว่าแต่ทางนู้นมันมีอะไรนะ ขอดูฟากนู้นเนี่ย เจอพวกนี้เยอะ หวังว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะ Let's battle สไปร์ มันไม่หยุดด้วย Toxic โอ้ย Confuse เลย สไปร์ มันโดน Toxic เกลือสไป แม่ แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็มาใช้ลูกไฟโอ โอ้จะใช้ Take Down ด้วย ต้องทรมานมันไปเรื่อยๆ Sword Dance ครั้งที่หนึ่ง มันก็โดนเรื่อยๆนะ Sword Dance เป็นสีระดับ ถ้าโดนนี่คือเจ็บเลยนะ ไหนไป ไหนขอดูอีก3ตัวหน่อยสิ พิกาด ไม่เอาอะ Helping Hand เหรอ ใคร ในสนับสนุนซะงั้นไม่เอาอะ ไหนโอ้โหเปปปี้ ขอจันแจ๊บ เรียบร้อย อะไรอะมิวแท้งโอเค เอาแล้วสเปียร์อย่ามึนนะ ไปเลย เรียบร้อย โอ้โห ใส่แบ็คเหรอ ถ้าหนกลับ50ท่าเดิมดีแล้ว Aura Sphere โอ้โห โอ้โหโดนตัวเองเจ็บมาก โอ้โห เอาไงดีอะ ไป Sword Dance โอ้โห ไป Knock Off โดนตบหน้า ไม่นะ น็อกเอาท์ ไป เหมือน part นี้มาเก็บ pokemon รัวๆไหนดูหน่อยสิทางนี้ไปมีอะไรไหม เคนเนตบอกว่าเอ๊ะฉันไม่ได้มาทางนี้เหรอไปทางอื่น เออเหมือนว่าเราต้องไปทาง มันมีหลายทางนะดูนะไป มีทางไปหลายที่ ถือว่าเราจัดการเคลียร์พวกนี้เรียบร้อยแล้ว เราไปดูทางไปไปไปเอ๊ะทางนี้มีเปล่า อ๋อ ทางนี้ ทางที่เรามา แล้วทางนี้คือทางไหนกันนะ อ๋อ อยู่นี่เองทำไมมันดูบ้านแบบ อ้าว ลืมแปล โอ้ นี่เคนเนตนะ เป็นเพื่อนของฉัน จะรังเกียจไหม ผู้ชายคนนี้มันดูแบบไหนดูหน่อยสิทำอะไรอ่ะ เชี่ยอะไรเซราหยุดเขาดูกลัวนะตอนนี้ลูก้าฉันว่าเทสลาดูแล้วมันเทเซียไปไปไป people what เขาดูเจ็บมากเลย ดูการฆ่าของเขานี่ก็ฉันดูแก่มากเลยเทเซียฉันไม่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างคุณปู่ฉันรู้นะแต่มันถึงเวลาแล้ว นี่เป็น ใช่ วิลเลียม amulet เหรอ นั่นมันของชายใช่ ดูนี่สิ เทสเลียนั่นน่ะมันเป็นของที่ไงไม่รู้ He had the amulet and new territory who you to give this to us that sound surprise สเปียร์ Suspicion เหรอ Suspicion and you let him stay to our home now. Oh my god. Oh my god. Oh my god. คนพูดนี่คือแบบว่า เหนื่อยนะ รวมถึงเราด้วย เซราขอร้องละเทเซีย ขอร้องละ เราต้องอยู่ในบ้านตอนนี้ก่อน เอ้ยฉันขอโทษนะแกเน็ตแต่ดูแล้วน่าจะ ขอร้อง เซราตอนนี้ คุณปู่ของฉัน ตอนนี้คือแบบ ไม่อยากรู้อะไรเลย Ever side the calamity it just mean her and I people have tried to kill us on numerous occasions. People who we trust were trust were tried just once. This taught her bitter, sad and even more so angry. And she even one now that thought this you saw Alice have share a strong throat. This by we on borrowed time, Kenneth. Thank you for returning that amulet, but this is where we must pass. Goodbye. I am sorry that but I am not going to give up on them. No way. Not after what just happened. That other woman, Sarah, I saw immense sadness in her eyes. She hurting because she is struggling to survive. After what she been told, I don't blame her for not choosing me.
I'm just going to have to win that task, and I will. And I know exactly how to do it, Lucario. Luca, well, first we going to find a place for this to relocation. There's no way I can just leave them in this rundown shack. But then after that we going to take down but I take that building group out terrain and truck. Look that like and do coming with me whether you like it or not, because I can do it without my body. พอเลยลูกโอลูก we can do it together, so let's get a move on. <sighs> Did you say something, Lucario? Luca? That in that's import and for unpaid what of a new home. Okay. โอเค ไหนดูหน่อยสิทำอะไรได้เนี่ย Shadow Ball กิ้งก่าจริงเพื่อด่วนๆเอ้โอ้ Iron Tail ด้วย ของดีนะเนี่ย ถ้างั้นก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับ แล้ววันนี้ผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ